มองยังไงครับว่าการใช้เงินที่เป็นสกุลเงินดิจิตอลผมไม่พูดเป็นค่ายไหนเลยนะ ในปีนี้จริงๆแล้วอะครับไม่นับสถานการณ์ยูเครนตอนนี้นะ <laughs> มันจะถูกใช้จริงแบบ เยอะๆแบบ mass มากขึ้นแค่ไหนครับปีนี้
จริงๆเนี่ยเราเริ่มเห็นอย่างที่เมื่อกี้คุณปฐมก็แจ้งเหมือนกันนะครับว่า อัตราที่ penetration
ครับ
หรือว่าอัตราของคนที่ถือตัว Cryptocurrency เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น ในโลกนี้เราเห็นคนที่ เป็นคนใช้อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มีเป็นเจ้าของ Cryptocurrency เนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ย 10% ที่ถือ
อืม
Cryptocurrency ในเมืองไทยเองเนี่ย มี 20% ซึ่งอัตรา
ว้าว
adoption หรือว่าอัตราที่คนไทยเนี่ยใช้เนี่ยสูงมากนะครับแต่ว่า
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเสมอครับ
ไม่แพ้ชาติใดในโลก <laughs> ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้ใน use case หรือว่าสิ่งที่คนไทยหรือว่าคนหลาย ๆ คนใช้เนี่ยก็คือในเรื่องของการลงทุน
อืม
คือซึ่งเป็น use case ที่อาจจะเข้าถึงง่ายที่สุด
ครับ
แล้วคนก็จะเข้าใจว่า cryptocurrency เนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะใช้ในเรื่องของการลงทุนณปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าในปีนี้เราจะเริ่มเห็นว่ามีพันธมิตรที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Open Gateway ที่เป็น Payment Gateway อย่าง Visa หรือ Mastercard เนี่ยจะออก Debit Card ที่ใช้ Cryptocurrency เนี่ยในการซื้อของ
เป็นเดบิตไม่ใช่เครดิตด้วยเป็น
เป็นเดบิต
debit card ใช้คริปโตได้เลยเหรอครับโห
เป็นเดบิตครับใช่ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มเห็น
เยี่ยมเลย
Product เหล่านี้ออกมา
อืม
ซึ่งการที่ Product เหล่านี้ออกมาแปลว่าอะไร แปลว่าเราจะเห็น Merchant ที่อยู่ใน network ของ Visa กับ Mastercard เนี่ยรับชำระด้วย Cryptocurrency
อืม
ทุกคนทันที
อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นออกมาเมื่อไหร่เนี่ย เราจะเริ่มเห็น adoption ของการที่เป็น payment เนี่ยมากขึ้นในโลกนี้
นั่นคือ global เลยนะครับ
นั่นคือ global นั่นคือ global ครับ
นั่นแปลว่า ทุกถ้า global ประกาศใช้เราก็คนไทยก็ใช้ได้อยู่แล้ว
คนไทยก็ใช้ได้แต่ว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ regulation ของประเทศไทยว่า
ว่าก็เลิกนั่นน่ะสิผมจะถามว่า regulation เราใช้ได้เหรอ
เราจะสามารถทำได้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของ
อืม
adoption ในภาพรวมเนี่ย อันนี้คือเทรนด์
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะได้เริ่มเห็นนะครับ
ครับ
แต่ว่านอกจากเรื่องของการทำ payment หรือว่าเรื่องของการ investment แล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วอ่ะ cryptocurrency เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อยู่แค่นี้
อืม
นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย cryptocurrency เองเนี่ยเราเริ่มเห็นการมาถึงของ NFT ที่เมื่อกี้เราก็มีการพูดกันออกไป
ครับ
เราเห็นเรื่องของ Metaverse ซึ่งพอ Metaverse เนี่ยเกิดขึ้น Metaverse โตขึ้นเนี่ย scale ขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าNFT เนี่ยจะเป็น asset หลักที่ใช้ในการซื้อขายหรือว่าใช้ในการที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจในโลกของ Metaverse ได้ ดังนั้นเนี่ย โลกของ Metaverse ได้เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นโอกาสกับนักธุรกิจแล้วก็ทุกๆคน เนื่องจาก Metaverse แล้วก็ Blockchain เนี่ยอย่างที่เรียนไปมันจะเป็นโลกที่ไร้ตัวกลาง
อืม
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณสามารถสร้างเศรษฐกิจ หรือว่าสร้างธุรกิจในโลกของ Metaverse เนี่ยได้โดยที่มีต้นทุนที่ต่ำกว่าเศรษฐกิจอย่างที่อยู่ในโลกของออฟไลน์
อืม
ครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ อีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวผลักดันที่ทำให้ Cryptocurrency เนี่ย มีการ adoption เนี่ยสูงขึ้นไปอีก ถ้าเกิดว่าตัวเศรษฐกิจใน Metaverse หรือว่า NFT เนี่ยมันโตขึ้น ซึ่งทุกวันนี้เราก็จะเริ่มเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเกิดในอุตสาหกรรมอย่าง art ที่คนเนี่ยเริ่มสะสมผลงานศิลปะ อุตสาหกรรมอย่าง Entertainment ที่เมื่อกี้คุณปองพลก็แจ้งว่ามีคอนเสิร์ตอย่าง Ariana Grande เกิดขึ้นนะครับ หรือว่าในเมืองไทยเองเนี่ยทาง Zipmex Asia ที่ได้partner กับ GMM ก็เริ่มมี NFT ที่ เป็นผลงานของศิลปินไทยอย่าง Getsunova
อืม
ที่สามารถแบบให้คนเนี่ยเข้ามาสะสมได้แล้วเราเปิดตัวไปเราก็เห็นว่ามีผลตอบรับค่อนข้างดี ในคอลเลกชันหนึ่งก็ขายหมดแล้ว
อืม
ตรงนี้ก็เป็นเราก็จะเริ่มเห็นว่าคนไทยเนี่ยเริ่มตื่นตัว
อืม
แล้วก็ในโลกนี้จริงๆก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เป็นเทรนด์ที่สนับสนุนให้เกิดการตื่นตัวของ Cryptocurrency เนี่ยเห็นขึ้นในหลาย ๆ หลาย ๆ เจ้าหลาย ๆ คน